รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กระดาษดีดีเพื่อโลก บริษัท WA 1991 จำกัดมหาชน สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ศูนย์รวมสินค้าและบริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ มนุษย์ล้อ และคนที่รักสุขภาพ พบกันปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนา กฤษนะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ไปเยี่ยมชมโครงการบ้าน Friendly Design สะดวกทันสมัยปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัยในปัจจุบัน หรือท่านที่กำลังจะเป็นผู้สูงวัยในอนาคตด้วยนะครับ โครงการนี้น่าสนใจครับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงวัย ในโครงการสุภวัฒนาลัย ริมแม่น้ำป่าสักที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ สวัสดีครับดรประทีปคร
ครัับสวัสดีครับ
บ
ศุภาลัย Wellness Valley นะครับ
โอ้โห
Valley เพราะว่ามันมีภูเขาอยู่ห่างๆล้อมรอบด้วยภูเขาซึ่งทำให้บรรยากาศมันสวยงาม
อ๋อนี่ภู ครับ นอกจากมีภูเขาล้อมรอบนะครับ
นะครับ
ยังมีแม่น้ำป่าสักผ่านใช่ไหมฮะ
แม่น้ำป่าสักไหลผ่านมาทางทิศตะวันตกนะแล้วก็จะขึ้นไปทางทิศเหนือที่ตรงนี้ติดแม่น้ำป่าสักยาว2 กิโลกว่าที่ตรงนี้ก็คือหมายถึง compound ของโรงแรมศุภาลัยป่าสักรีสอร์ทซีกตรงนี้ที่เราเรียกสุภวัฒนาลัยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะตรงนี้ประมาณเนี่ย20
ครับ
กว่า 30 ไร่นะฮะเราก็จะออกแบบให้สำหรับทุกวัยตั้งแต่ baby เด็กๆนั่งรถเข็นคนสูงอายุนั่งรถเข็นหรือคนสูงอายุที่เดินช้าหน่อยนะฮะตาไม่ค่อยดีนะเราก็ไม่มีขั้นบันไดเลยจะเป็นทางลาดหมด เราเข้ามาในศูนย์บริการเนี่ยจะสังเกตเนี่ยคือผมออกแบบให้เป็นวงกลมนะฮะ
อ๋อนี่เหมือนโดมเลยนะ
วงกลมเนี่ยมันก็เป็นศูนย์กลางเพราะว่าข้างในเนี่ยตรงกลางโถงกลางเนี่ย เราจะมีกิจกรรมต่างๆเช่นมีเปียโนคนก็มาร้องเพลง
อ๋อ โอ้นี่ฮะ กิจกรรมเพื่อความเพลิดเพลินสำหรับคนทุกวัย
แล้วก็อ่านหนังสือซักผ้าอบผ้ามีตู้น้ำดื่มมีห้องตรวจ
มีของพยาบาลตรวจสุขภาพ
นะโรค ตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะแล้วก็เรามีเชิญแพทย์อาจารย์แพทย์ต่างๆเนี่ยมาบรรยายเป็นเรื่องๆไป ส่วนนี้คือส่วนกายภาพบำบัดเนี่ยเรื่องการนวดอะไรเบื้องต้นก็ได้แล้วก็มี
นวดแผนไทยเนี่ย
ที่ใครเพิ่งหกล้มมาจะมาฟื้นฟูนะกายภาพบำบัดอะไรพวกนี้
ออกกำลังกาย อ๋อ
มีเครื่องเล่นอันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะที่คนส่วนกลางก็มาใช้ได้ข้างในก็เนี่ยแยกชายหญิง
โอ้นี่ ห้องน้ำวีลแชร์เข้าสะดวกเลยนะครับ
อ๋อวิวแชร์เข้าได้แล้วก็อ่างล้างหน้าสอดเข้าไปได้
Friendly นะนี่ Friendly Design โอ้เนี่ยไม่ติดเขาเลยนะโอ้โหสุดยอด
แล้วก็มีห้องน้ำอาบน้ำได้ด้วย
นี่
มีหัวส้วมแล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยบานเลื่อนหมด
ทุกจุดวีลแชร์เข้าได้สะดวกหมดฮะนี่ฮะโอ้นี่
ได้
Friendly Design นะครับนี่เป็นมิตรกับคนทุกวัยโดยเฉพาะผู้สูงวัยนี่สะดวกปลอดภัยเป็นที่ตั้งเลยนะครับ
ครับ ครับ
โอ้โหนี่สวนสวยนะครับ
ตรงนี้เช้าเช้าเย็นเย็นจะดีมาก
โอ้นี่ฮะ
สายๆก็จะมีแดดมาหน่อยนี่เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่พวกนี้ต้นหนึ่งก็20
โอ้นี่ต้นกามปู
30 40 ปีมีสนามพัดกอล์ฟอยู่ตรงกลางเนี่ยนะเป็นศูนย์กลางคนก็ไปพัดกอล์ฟเล่นได้มีลำน้ำมีน้ำพุแล้วก็มีศาลามีเด็กๆเด็กๆก็มาขี่จักรยานได้คนแก่ก็มาขี่จักรยานได้
อ๋อครับ ดอกไม้หลากสีสันเลยโอ้นี่ฮะ แม่นี่วันหยุดนี่ก็มาทั้งครอบครัวนะฮะ ลูกหลานเนี่ยมาเยี่ยมคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าก็ได้นะ
ครับ
นี่ครับเข้ามาภายในบ้านตัวอย่างนะครับดร.ประทีปครับ
เป็นห้องรับแขก
อ๋อนี่
มีโซฟายาวแม่ลูกมาเยี่ยมคนหนึ่งก็นอนนี่ได้เลยตรงนี้เป็นโต๊ะอาหาร
อ๋อมีมุมทานอาหารอ๋อดีแล้ว
มีสวนหลังบ้านสวนหน้าบ้านพวกนี้ปลูกสวนครัวได้
อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็นครัวนะฮะตั้งไมโครเวฟมีตู้เย็นอะไรต่างๆพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นยางนิ่มเล็กน้อยแต่ไม่บุ๋มเพื่อให้มันหกล้มแล้วไม่เจ็บมาก
ครับ อ๋อ โอ้นี่
<laughs> แล้วออกแบบเนี่ยเป็น cross ventilation ประตูหน้าประตูหลังให้ลมโกรกทะลุกันประตูเป็นบานเลื่อนนะบานใหญ่
นี่ครับ โอ้นี่ประตูกว้างมากเลยนะครับ
กว้างประมาณ1.20 เมตรไปเลย
โอ้โหอันนี้แบบ
มันก็ไม่ได้หนักมากนะแล้วก็เกินมาตรฐานห้องน้ำก็เป็นประตูบานเลื่อนเหมือนกันก็ประมาณเมตรหนึ่ง
อันนี้เรียกว่าเกินมาตรฐานเลยนะครับ ครับ อันนี้
ห้องน้ำเนี่ยก็เนี่ยมีราวจับ
ครับ โอ้
แต่เป็น floor drain
นี่อ่างล้างหน้าล้างมือนี่ก็ไม่ติดเข่าเห็นไหมไม่ติดพุงด้วย
มาดูตรงนี้เนี่ยนะเข้ามาเนี่ยในห้องนอนก็มีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ
นี่มุมที่นอนนะครับ อ๋อครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยตรงนี้
คืออะไรครับอันนี้
นี่คือปุ่มฉุกเฉิน
โอ้โหนี่สำคัญเลยนะครับ
มีกดได้เมื่อกี้ห้องน้ำก็มีนะฮะหน้าต่างจะสังเกตเห็นว่าเราทำหน้าต่างให้มันเตี้ยลงสูงจากพื้นเพียงประมาณ50 เซนเพื่อที่จะได้มองวิวข้างนอกวิวสวยจะได้กว้างๆ
นั่นแหละครับโครงการบ้านอายุวัฒนะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขสำหรับผู้สูงวัยสุภวัฒนาลัยสุภาลัยเวลเนสวัลเล่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ
ยุคนี้จะปริ้นงานทั้งที ยากได้อีก รอนาน ได้อีก แถมเงินสดไม่มี ปริ้นไม่ได้อีก ตกดึกก็ปิดอีก ตอบโจทย์ทุกปัญหาด้วย Double A Fast Print ปริ้นงานด่วนด้วยตัวคุณเองใน 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในแอปเดียว Fast Print งานดี ปริ้นไว สั่งได้ทุกเวลา Double A Fast Print
ยิ่งเดินทางชีวิตยิ่งมีเรื่องราว ยิ่งสูงขึ้นไปก็จะเห็นความงามที่ยิ่งกว่า ยิ่งผจญภัย ยิ่งค้นพบ ยิ่งดูแล ยิ่งยั่งยืน ยิ่งเดินทาง ยิ่งสร้างความสุข เมืองไทยสวยกว่าที่เคยรู้จัก รักกว่าที่เคยรู้สึก เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
กระดาษดีดีเพื่อโลก บริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ศูนย์รวมสินค้าและบริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ มนุษย์ล้อ และคนที่รักสุขภาพ พบกันปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนา ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดหนักอีกแล้วนะครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนต้องอย่าประมาท การ์ดอย่าตกอย่างเด็ดขาดนะครับ เวลาจะออกจากบ้านไปทำธุระที่ไหนก็ตามที หรือต้องไปในสถานที่ชุมชน ก็ต้องอย่าลืมนี่ครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวเราเองและก็คนรอบข้างด้วยนะครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขอนามัยในยุค New Normal วิถีปกติใหม่จาก Double A Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ ร่วมเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่คนไทย ด้วยหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ชนิดยางยืด 3 ชั้นสำหรับใช้ครั้งเดียว ผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์พร้อมแผ่นกรองรวม 3 ชั้น ระบายอากาศได้ดี มีประสิทธิภาพในการกรองไวรัส และกรองแบคทีเรีย สูงถึง 99.9% และนอกจากนี้ยังป้องกัน PM 2.5 ทั้งละอองเกสรและฝุ่นละอองขนาดเล็กได้มากถึง 99.8% โดยผ่านการทดสอบประสิทธิภาพจากเนลสันและโบลาทอรีสประเทศสหรัฐอเมริกา สวมใส่สบายด้วยสายคล้องหูสแปนเด็กซ์นุ่มเบาสบายเหมาะสำหรับใช้งานทางการแพทย์และใช้งานโดยทั่วไปเพื่อการดูแลสุขภาพสุขอนามัยของทุกคนในทุกวันนะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์หรือ Line @AA Delivery ไปเที่ยวชมสถานที่ unseen อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ซ่อนตัวอยู่ในสวนป่าภายในวัดพระแท่นศิลาอาสน์นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นหอศิลป์เมืองลับแลครับ และตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสนะครับก็พาผมมาพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่วัดแท่นศิลาอาสน์ดูเข้าไปข้างในครับนี่ครับคุณผู้ชมดูฮะ เหมือนกับแม่ป่าดงดิบในเทพนิยายเลยนะครับเนี่ย อันนี้ท่านว่าชอบปลูกป่านะครับ
ปีหนึ่งต้องให้ ได้ปลูกต้นไม้ คือทุกวัดเป็นนโยบาย
เพราะอะไรทำไมมีนโยบายปลูกป่าทุกวัดนะฮะ
ก็ลดความร้อน แล้วก็ให้ร่มรื่นเขาว่าวัดก็คือ เข้าไปแล้วต้องร่มรื่น แล้วก็ต้องร่มเย็น
แต่มาอย่างนี้แหมบรรยากาศมันธรรมชาติร่มเย็น
ใช่ มัน ช่วยจรรโลง <chuckles>
อ๋อ
แล้วก็ให้เกิดความสุขเพิ่มขึ้น ถืออย่างน้อยคือวัดก็คือมาเพื่อจะได้บุญ บุญก็คือความสุข
วัดพระแท่นศิลาอาสน์นี่มีดีหลายอย่างไม่เฉพาะองค์พระแท่นศิลาอาสน์นะครับยังมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านประจำวัดเลยแล้วก็มีนี่ฮะท่านพระเดชพระคุณดรหลวงพ่อ
พระครู พุทธมัญจารักษ์
นี่ฮะ
จ้ะ
และที่สำคัญนี่เป็นอดีตไม่ปัจจุบันยังทำอยู่เป็นช่างศิลป์เลยนะ ดูผลงานคุณผู้ชมดูผลงานครับนี่ที่เห็นอยู่นะงานศิลปะจิตรกรรมบนผืนผ้าใบใช่ไหมฮะ
อันนี้ถ้ำหลวง
13 หมูป่าไง
โอ้โหนี่13หมูเปล่านี่อัปเดตด้วยนะเนี่ยโอ้โหนี่แสดงว่าวาดตลอดเลยนะครับเนี่ย
จ้ะแต่ก่อนนี้ญาติโยมมาคุยหนังกำลังภายในรวมใจ กับกระบี่เป็นหนึ่งเดียว บอกหลวงพ่อ จดปลายใจไว้ที่ปลายผู้กัน
โอ้โหเป็นหนึ่งเดียว
เนี่ยวัดภูมินทร์
อันนี้รวม
อ๋อนี่ปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักนะ
จ้ะ
นี่วัดภูมินทร์โอ้โห แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเลยนะ บางทีไปพูดบรรยายเนี่ยคนบางทีก็ไม่อยากฟังนะมาดูภาพ
เดี๋ยวนี้เด็กนักเรียนมาทุกอาทิตย์
นะเก็บรายละเอียดต้องใช้แว่นขยายเก็บลายสิ้นตีนจก
โอ้โห นี่กี่วันกี่เดือนเสร็จฮะเนี่ย
เป็นเดือนนะจ๊ะ
เป็นเดือนนะพ่อ
ว่างเมื่อไหร่ก็มานั่งเขียน
โอ้โหนี่ครับ
ก็ขอเจริญพร ผู้ชมรายการ แล้วก็ผู้ที่จะมาเยือนอุตรดิตถ์ที่มานมัสการพระแท่นศิลาอาสน์แล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นหรือพิพิธภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเขาเรียก unseen เนาะคือว่าเป็นสถานที่ที่ เรามาเก็บเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องของศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็สิ่งดีๆของเมืองอุตรดิตถ์ขอเจริญพร ก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้ชมรายการได้มีอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเทอญเจริญพร
นั่นแหละครับ Unseen เมืองลับแลหอศิลป์และพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ขอเชิญมาเที่ยว อุตรดิตถ์เมืองที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลสาธุ
มีอะไรจะโหลดเพิ่มไหมคะ
อืม
สัมภาระถือขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน7 กิโลนะคะ คุณกาญจนา
นี่แม่นะ
รู้
และอีกอย่าง ไอ้ของพวกเนี้ยฉันก็ไปฝากอีหลานเธออะ
แล้วคนอื่นอ่ะแม่
แล้วหลานแล้วอะ
มันกินที่คนอื่น เราต้องคิดถึงคนอื่นดิแม่
ใครสอน
จะใครอ่ะ
อ่ะโหลด
ก็แค่เนี้ย ก็ถ้าหนูไม่คิดถึงคนอื่นน่ะ เขาก็ไม่จ้างหนูหรอกแม่
แอร์เอเชีย ทุกคนสำคัญ
กระดาษดีดีเพื่อโลก บริษัท AA 1991 จำกัดมหาชน สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ศูนย์รวมสินค้าและบริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ มนุษย์ล้อ และคนที่รักสุขภาพ พบกันปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนา ช่วงแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวันนี้มาพบกับมิสเตอร์ช้อปปิ้งนำสิ่งดีมีคุณภาพราคาถูกมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับคุณปอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอากฤษณะครับ
โอ้นี่อายเหรอครับเนี่ย ใจหายหมดเลย
ใจหายเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆรายการของอากิษณะด้วยนะครับ วันนี้ผมมิสเตอร์ช้อปปิ้งครับมาหาอากิษณะที่นี่ต้องบอกไว้เลยว่าสินค้าต้องดี สินค้าต้องถูกและสินค้าต้องมีคุณภาพนั่นเองครับ บอกท่านผู้ชมแบบนี้แล้วก็บอกพี่กฤษณะแบบนี้นะครับ ปกติเวลาเราจะดูแลร่างกายก็คือหลักๆ คือรับประทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่ พักผ่อนอย่างต่ำวันละ 8 ชั่วโมง และที่สำคัญครับออกกำลังกายอย่างต่ำวันละครึ่งชั่วโมง แต่ยุคนี้คุณต้องมีตัวเสริมหรือมีตัวช่วย วันนี้ผมจึงหยิบตัวช่วยหรือตัวเสริมชั้นดี นั่นคือถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีคือต้องบอกว่ายุคสมัยนี้เศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป คนจะช็อปอะไรคนจะเลือกอะไรต้องใส่ใจแล้วก็พิถีพิถันเป็นอย่างดี แต่วันนี้ครับผมมาในนามของนะครับโรงงานของถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเรามีโรงงานที่รับมาตรฐาน GMP และมี ISO 9001 2015 นะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาสินค้าของเราได้รับรางวัลสินค้าในหมวดสุขภาพ จากร้านวสันต์ว่าเป็นสินค้าขายดี รวมถึงรางวัล Top Brand Award ปี 2020 และ ASEAN Top Quality Award ปี 2020 หลายคนสงสัยวิธีการรับประทานง่ายมากๆครับ ยุคสมัยนี้อะไรที่ยุ่งยากเราตัดออกไปครับอากิษณะดังนั้น วิธีการรับประทานถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี 1 แคปซูลก่อนนอนตื่นเช้ามาคุณจะกระปรี้กระเปร่าสดชื่น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
โอ้เหมือนกับมิสเตอร์ช้อปปิ้งนี่แหละครับนะฮะ
ถูกต้องนะครับบอกท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณขณะนี้นะครับนี่คือโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ตัดพ่อค้าคนกลางออก เป็นโปรโมชั่นที่นะครับไม่ต้องมีพ่อค้าคนกลางดังนั้น ราคาตรงจากโรงงานถึงท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันนี้ 1 ชุด 6 กล่องใหญ่ รับประทานต่อเนื่อง 6 เดือนหรือครึ่งปีเต็มๆในราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเอง แต่พิเศษมากกว่านั้นครับใครสั่ง 2 ชุดนะครับคุณจะได้ถึง 12 กล่อง รับประทานต่อเนื่อง 12 เดือนหรือ 1 ปีเต็มๆและพิเศษมากกว่านั้นครับผมขออนุญาตแถมกาแฟสุขภาพ นั่นคือกาแฟผสมถั่งเช่าและเห็ดหลินจืออีก 6 ถุงใหญ่ 30 ซองให้ฟรีๆนะครับและผมขออนุญาตแถมตัวเซรั่มคิวตินครับที่นันเน็กเลือกใช้กลิ่นหอมไม่เหนียวเหนอะหนะที่สำคัญครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะสามารถใช้ได้เลยนะครับให้ฟรีไปอีก 1 ขวด ใครสนใจนะครับโทรตามเบอร์ที่โชว์บริเวณด้านล่างจอครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับ 02 026 5888 หรือ Line @LP88 1 สายที่โทรเข้ามาในรายการผมให้แค่ 2 ชุดเท่านั้นเอง เพราะมีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ หรือใครยังไม่มั่นใจ วันนี้ครับผมมี 1 กล่องทดลองราคาเพียงแค่ 300 บาท โทรเบอร์เดียวกันเลยครับ 02 026 5888 หรือ Line @LP88 ยังไม่เชื่อผมไม่เป็นไรครับ ผมมีดาราที่ใช้อยู่นะครับว่าจะเป็นพี่หนุ่มสอนรามเทพิทักษ์แพนเค้กเขมนิจและครอบครัวนะครับ พี่ไทยรวมไปถึงนะครับ พี่เอิร์กพรหมพร พี่พีเคนักกีฬาอย่างพี่บอลพระดอนและพี่สมจิตจงจอหอนั่นเอง
โอ้โหมากันเพียบแบบจัดหนักจริงๆนะครับ
จัดหนักจัดเต็มขออนุญาตย้ำโปรอีกสักรอบได้ไหมครับเพราะหลายคนอาจจะตกใจอยู่โอ้ยมาถูกจริงหรือเปล่ากำลังเก็บข้อมูลอยู่
นี่แหละครับ ครับเชิญเลยครับ
ย้ำท่านผู้ชมแบบนี้โปรรอบสุดท้ายนะครับ วันนี้สั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี1ชุดใหญ่ คุณจะได้ถึง 6 กล่องและ 6 กล่องครับรับประทานต่อเนื่องถึง 6 เดือนหรือครึ่งปีเต็มๆในราคาเพียงแค่ 1,000 บาท แต่พิเศษมากกว่านั้นครับใครสั่ง 2 ชุด 12 กล่อง รับประทานต่อเนื่อง 12 เดือนหรือ 1 ปี คุณจะได้ฟรีครับกาแฟผสมถั่งเช่าและเห็ดหลินจือจำนวน 6 ถุง 30 ซอง และผมขออนุญาตแถมพิเศษนะครับเป็นเซรั่มคิวตินนะครับให้อีก 1 ขวด ใครมีปัญหาหนังศีรษะนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนนันเน็กของเรานะครับที่เลือกใช้ดังนั้นใครที่สนใจนะครับวันนี้โทรเข้ามาในรายการนะครับเบอร์โชว์ด้านล่างจอเรียบร้อยแล้วครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับ 02 026 5888 ไลน์มีแอดนำหน้าครับ @lp88 วันนี้ 1 สายที่โทรเข้ามาในรายการนะครับผมขออนุญาตให้2สิทธิ์เท่านั้นเอง ใครอยากทดลองก่อนเรามีชุดทดลองครับ 1 กล่อง 300 บาท โทรเบอร์เดียวกันเลยครับ 02 026 5888 หรือ Line @lp88 และย้ำครับของถูกและดีมีอยู่จริงครับ
นี่แหละครับราคานี้เถ้าแก่สั่งลุย
สั่งลุยครับ
ส่งตรงจากโรงงาน
ถูกต้องครับ
แน่นอนวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เสือท็อปปิ้งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
คืออารยสถาปัตย์
พบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo 2021 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 รวมสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี การออกแบบบ้าน สิ่งของเครื่องใช้ และบริการสำหรับทุกเพศทุกวัย พบกันปลายปีนี้ 9-12 ธันวาคม ที่ไบเทคบางนา สนใจออกบูธติดต่อ 0818551199 0981199888 และ 0992966245 กระดาษดีดีเพื่อโลก บริษัท WA 1991 จำกัดมหาชน สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สายการบินไทยแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ศูนย์รวมสินค้าและบริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ มนุษย์ล้อ และคนที่รักสุขภาพ พบกันปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนา
ภูเขาทะเลแม่น้ำวัดวาอารามวัฒนธรรมของไทย
จังหวัดแพร่มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นอารยสถาปัตยสถานอันเก่าแก่ งดงาม และทรงคุณค่ามากอีกแห่งหนึ่ง นั่นก็คือวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงจังหวัดแพร่ครับ เมื่อหลายปีก่อนที่ผมมาวัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ครั้งแรกเนี่ยตรงนี้ยังไม่มี
ยังไม่มี
มีแต่บันได3ขั้น4ขั้นเนี่ยยกขึ้นก็ลำบากก็เลยกราบเรียนท่านว่าเจ้าวาดถ้ายังไงอนาคตมีโอกาสอยากให้ท่านทำอารยสถาปัตย์คนที่ใช้รถเข็นเนี่ยมีโอกาสขึ้นมากราบองค์พระธาตุได้ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าท่านจะทำปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนี่ครับก็เป็นวัดต้นแบบเป็นอารยสถาปัตยสถานที่เป็นโบราณสถานนะต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดครับ
คือพระธาตุช่อแฮถ้าเราจะแยกคำพระก็คือพระเนาะธาตุก็หมายถึงพระบรมสารีริกธาตุช่อก็หมายถึงธงหรือว่าทิวนะแฮก็เป็นคำที่เพี้ยนมาจากคำว่าแพรสาธุชนทั้งหลายนิยมนำผ้าแพรอย่างดีมาถวายมาห่มองค์พระธาตุช่อแฮเนี่ยเจดีย์เนี่ยก็เป็นการก่อสร้างแบบก่ออิฐบกปูน นำทองจังโกมาหุ้ม เมื่อนำทองจังโกมาหุ้มแล้วก็มีการลงรักแล้วก็ปิดทองคำเปลวยอดปลีบัวแล้วก็ดอกหมากเบงเป็นศิลปะอัตลักษณ์เฉพาะของจังหวัดแพร่เท่านั้น เนี่ย ถึงบอกว่าเมืองแพร่ไหระเบิดก็เพราะว่าใช้หัวระเบิดที่เอาฉนวนออกแล้ว นะมาทำเป็นระฆัง นะมุมนี้ก็สวยนะ คุณโยมกฤษณะเนี่ยสามารถชมวิว
นี่ครับตัวอย่างนะครับนี่วัดพระธาตุช่อแฮ
แรงบันดาลใจ นะเพื่อคนทั้งมวลแล้วทำไม่ได้ สถานที่ตรงนี้ก็คือในลานพระเจดีย์พระธาตุช่อแฮสาธุชนทั้งหลายคนปกติทั่วไปก็สามารถที่จะ เข้ามากราบมาไหว้แต่ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือการรองรับเพื่อมนุษย์ยกล้อทั้งหมดทั้งมวล สามารถที่จะขึ้นลิฟต์แล้วก็ผ่านทางลาด ที่เข้าสู่พระอุโบสถและก็ออกเข้ามาสู่ในลานตรงนี้ก็เป็นความสะดวกสบาย สำหรับเพื่อคนทั้งมวลเช่นเดียวกันได้ชื่นชม ยอดปรีบัวกับดอกหมากเบงนั้นเป็นอัตลักษณ์เฉพาะศิลปะเมืองแพร่ที่อื่นนั้นจะเป็นฉัตรแต่นี้เราใช้คำว่ายอดปรีบัวให้ท่าน สาธุชนทั้งหลายได้มาสักการะบูชาพระธาตุช่อแฮกัน วัดพระธาตุช่อแฮนี้มีความพร้อมในการที่ต้อนรับเพื่อคนทั้งมวล ซึ่งเรามีอารยสถาปัตย์ก็คือมีลิฟต์มีรถเข็นมีชมวีแชร์มีทางลาดมีห้องน้ำห้องสุขาสำหรับนะฮะผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะผู้พิการต่างๆแม้กระทั่งที่จอดรถความเป็นอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้เป็นสังคมแห่งผู้สูงวัยภาษาคำเมืองก็บอกว่าบุญก็ได้ไส้ก็เต็มสุขกายสบายใจนะบุญรักษาบุญรักษาอนุโมทนาสาธุ นะฮะ
มีอารยสถาปัตย์ที่พร้อมจะให้ พวกเรา ประชาชนทุกเพศทุกวัยมนุษย์ล้อสามารถที่จะใช้ในจังหวัดแพร่ได้ และดิฉันต้องเรียนว่ากระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยค่ะก็จะพัฒนาที่จะให้พวกเราได้เที่ยวไปได้โดยที่มนุษย์ทั้งมวลไปได้ทุกที่ทุกแห่งอย่างดีที่สุดค่ะ
ด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแพร่นะคะที่พระธาตุช่อแฮนี่เราก็มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์นะคะให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการนะคะอย่างน้อยก็มีทางลาดห้องน้ำนะคะป้ายสัญลักษณ์ก็ที่จอดรถส่งเสริมอารยสถาปัตย์ให้ทุกมวลทุกวัยอยู่แล้วนะคะและเราก็พยายามที่จะให้เต็มพื้นที่ของจังหวัดแพร่นะคะ
นั่นแหละครับอารยสถาปัตยสถานที่วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงจังหวัดแพร่อีกหนึ่งในเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยในแถบภาคเหนือครับ ขอเชิญมาแอวเมืองแพร่เมืองศิลปะวัฒนธรรม เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
ภูเขาทะเลแม่น้ำวัดวาอารามวัฒนธรรมของไทย สถาปัตย์งดงามวิไลท่องเที่ยวสุขใจเมืองไทยของเราท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม